สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านซูซูกิพลาซ่าครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิว รถ V-Strom หกห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที อ่าแต่งมาก็ค่อนข้างจะขอออกตัวก่อนไม่ใช่รถผมรถลูกค้าพอดีเขามาฝากไว้ผมก็เลยเอามาถ่ายวิดีโอซะเลยนะฮะคันนี้ก็แต่งไป พื้นๆเขาเรียกว่า อ่าของแต่ง standard ที่ควรจะมีกัน เริ่มต้นที่ชิวหน้านี่ชิวเดิมครับไม่ใช่ของแต่งครับพอดีเจ้าของเขาไม่สูงเท่าไหร่ก็เลย ใช้ชิวเดิมได้นะฮะ แต่ไฟหน้า เอส อาร์ ซี สีดำครับผม ตัวนี้เป็นเหล็กครับผมเหล็กเอ่อเขาเรียกว่าเหล็ก powder coat นะฮะสีดำลงมาข้างล่างหน่อยก็จะเป็นกันล้มกันล้มตัวนี้เป็นของ Moto Skill ครับ มีรอยนิดหน่อยครับผมมีแปะมาบ้าง การ์ดหม้อน้ำซึ่งที่รถนักเดินทางทุกท่านก็ควรจะมีกันนะฮะของ เอส อาร์ ซี ครับผม แล้วก็ <coughs> ตัวนี้คือ balance โช้ค มันจะทำหน้าที่ยึดกระบอกโช้ค ทั้งสองข้างไว้ด้วยกัน เวลา โช้คยุบเนี่ย มันก็จะทำให้โช้คทำงานพร้อมกันเวลาในโค้งเนี่ยอาจจะแข็งๆหน่อยแต่แน่นอนว่านิ่ง ครับผมต่อมาก็ เป็นชุดของ ด้านหน้าเรือนไมล์นะฮะ ด้านหน้าเรือนไมล์ก็เรือนไมล์ปกติ <laughs> ก็จะมีโช้คหน้าจะเป็นของ จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอะไหล่ของโช้ค ใช้ของ วาย เอส เอส ครับมันปรับได้ปรับความนุ่มความแข็งได้นะฮะ ใส่ยกเยื้องเพื่อให้ขับสบายขึ้นนะครับ ทีมงานเป็ดน้อยครับผมตัวนี้ก็จะเป็น ที่จับโทรศัพท์มือถือนะครับมีที่ชาร์จพร้อมฝาปิดกันน้ำได้นะฮะ ก็เวลาเดินทางเราก็เอาโทรศัพท์มาหนีบบอกแผนที่เปิดทางไปได้ครับผม ทีนี้มาดูเรื่องของไฟข้างหน้ากันบ้างนะครับ ไฟหน้ารถนี่ยังเป็นไฟเดิมอยู่นะแต่เราเปิดเพิ่มสปอตไลท์เข้าไปสองคู่ ครับผม พร้อมด้วยไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวนี้ยืมของค่ายอื่นมานะฮะ ประเทศเดียวกันครับผม ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี ครับผม โอเคทีนี้เรามาดูช่วงหลังกันบ้างนะครับ นักเดินทางทุกท่านก็ควรจะมีไม่ใช่ควรจะมีบางท่านก็อาจจะไม่นิยม นะครับเพราะว่าเขาอาจจะคิดว่าเกะกะแต่จริงๆแล้วเมื่อเดินทางหลายวันของมันต้องมีครับตัวนี้เป็นปี๊ดโลโบ โลโบเจนสาม อ่าความจุก็ สี่สิบห้า ลิตร ทั้งสามใบนะครับ ภายในก็จะมี ซับใน ซับในตัวนี้แกะออกมาเคาะ สิ่งสกปรกออกได้นะครับ มันก็จะเวลาเราเอาของใส่มันก็จะไม่ มันจะช่วยซับกัน การกระแทกภายในปี๊บนะฮะปลดก็ง่ายครับผมเปิดแล้วก็ ยกขึ้นมา ครับผม อ่าทีนี้เราจะมาเห็นของแต่งเพิ่มเติมนะครับก็คือ ส่วนของท่อ Akrapovic นะครับตัวนี้เป็นปลายท่อแท้แต่ว่าเป็นของ รุ่นอื่นหกร้อยห้าสิบซีซีเหมือนกัน สังเกตง่ายๆถ้า Akrapovic แท้ตรงรุ่นเนี่ยเขาจะไม่มีการเอาสายรัดมาทับสติ๊กเกอร์นะครับ แต่อ่าอันนี้ก็เป็นการ์ด การ์ดท่อเพื่อกันที่ว่าขาจะไปโดนนะฮะ แล้วก็ตัว Y นี้อ่า คอท่อส่วนหน้าเป็นของเดิมนะฮะเราจะมาเริ่มทำกันที่ตัว Y ครับผมโดยช่างอันสแตนเลสนะฮะ ชาวภูเก็ตจะรู้จักกันดีนะฮะทำตัว Y นี้ใหม่ โช้คหลังก็จะมาเป็น วาย เอส เอส ปรับได้นะครับ ปรับ preload ปรับ compression ปรับ rebound ปรับ compression ที่กระบอกแก๊ส เบาะอันนี้เป็นเบาะปาดครับผมเพราะว่าเจ้าของรถรูปร่างไม่ได้สูงนะฮะ ก็ใส่ตะข่ายหุ้มเบาะไว้กันแมวข่วนแล้วก็มันจะมีประโยชน์ตรงที่ว่าเวลาเราสไลด์ขา มันจะสไลด์ขาค้ำลงมาง่ายครับผม โช้คหลัง วาย เอส เอส นะครับ ขาตั้งกลางของศูนย์ครับผม ของศูนย์อันนี้หมายความว่าของซูซูกินะฮะ ของแท้แล้วก็เป็นตีนเป็ด ตีนเป็ดของ เอส อาร์ ซี เป็นสแตนเลสครับผมเคยใช้อลูมิเนียมแล้วมันมีปัญหาว่าอลูมิเนียมมันสึกผมก็เลยแนะนำลูกค้าว่าเป็นสแตนเลสจะทนกว่า มาถึงยางยางหุ้มคันเกียร์ อันนี้ผมเจอลูกค้าที่เขา ใช้งานรถมาประมาณ สามสี่ หมื่นกิโลจะเจอว่าคันเกียร์เนี่ย สึกแหว่งนะฮะแต่ส่วนตัวรถผมเนี่ยใช้มาแสนกว่ากิโลแล้วไม่ใช่คันนี้นะรถผมมาใช้มาแสนกว่ากิโลแล้วแล้วก็ใส่ยางหุ้มนี้มาตลอด คันเกียร์นี้ไม่ไม่สึกนะฮะเพราะว่าเวลาเราเข้าเกียร์รองเท้าบูทมันก็มีการ เหยียบมีการถูไปถูมาสึกหรอได้ แต่นี่เป็นแต่ลมครับของเฮล่าครับผม ไม่ใช่แต่ลมหรือเรียกแต่ไฟฟ้าแต่ของโคมนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันครับ เสียงแต่ก่อนนะครับ อันนี้เสียงเสียงของเครื่องยนต์นะฮะ โอเค ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามดูคลิปนี้จบเดี๋ยว วันหนึ่งผมจะมารีวิวรถผมเองบ้างนะฮะขอเวลาอีกนิดนึงยังต้องแต่งอีกนิดหน่อยครับผมขอบคุณมากครับ